ที่ร้าน
ไปที่ร้านก่อนนะเดี๋ยวให้ติดต่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวตรงนี้โอ๊ตเคลียร์แล้วกันเรื่อง
ครับพี่
ของเรื่องอะไรแล้วเอาไปที่ร้าน
ครับ ครับพี่
เดี๋ยวเอาไป
เรามีอะไรมั่งเดี๋ยวเราถ่ายรูป
ไอ้นาฬิกาหนูอะ เอาแหวนหนูอะไรเงี้ยหนูไม่สามารถใส่ไปได้เลยใช่ไหม
อะไรนะครับว่าอะไรนะ
มันมีนาฬิกากับแหวนหนูไม่
ของที่เป็นของตายที่ก็คือถามว่า
เดี๋ยวดูเลยใช่ไหมโทรศัพท์
จ้าดูเลยครับคุณแม่ครับเดี๋ยว
เออ
จับมือจับมือเฮ้ย โอเคพี่ ของร้านครับโอ้ เดี๋ยวเอาไว้บ้าน
มีสมุนมาบ้าง
ว่าเราได้มายังไงเดี๋ยวมันเป็น
แล้วโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ของ
ของที่ร้านหนูมาเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวได้ยังไงจะคืน
ขอดูเน็ตก่อนนะคะเนาะ คุณตั้งรหัสเข้าปะ
รอนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ด้วยครับพี่
ตัวนะ
มาวางไว้เอง ถ้าเสร็จแล้วหลังจากนั้น เราชิ้นใหญ่ๆผมค้นมาไม่ค่อยมีปัญหาชิ้นเล็กๆเนี่ยคุณลองบอกว่าของหายไม่หายเนี่ยมันลำบากกันเงิน สร้อยทองพระ เพชรเอาออกมาแล้วก็จะได้ถ่ายรูปว่าตำรวจชิ้นนี้เราเป็นคนเอาออกมาให้เองถ้าเอาออกมา อาจจะไปกับเขาครับ เหลือ
ทุกคน